สมัยก่อนเราก็ยัดพวกขนมไว้ในตู้พวกนี้นะพี่
ใช่ น้ำจะน้ำใสกว่านี้มีปลา
น้ำใสด้วย บ้านแต่ละหลังทุกคนดูครับ
บ้านไม้ถูกๆ เขาก็ถ่าย ช่องไหนคะ
เอาละฮะเรายังคงเข้าไปนะครับลึกเข้าไปเรื่อยๆนะตอกไดอะกอนยังเรียกพี่เลยนะโอ้โหตู้น่าเป็นตู้เก่าโอ้โห
เลี้ยวขวานะแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นดิน
คลาสสิกมาก ครับเป็นดินหมดเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
ดูบ้านครับ โอ้โหเฮ้ยเป็นชุมชนที่แบบเคยเป็นโรงงิ้วอยู่ตรงนี้นะทุกคนดูดินกกระยางเห็นปะ มีเรือด้วย ทุกคนดูดิ เห็นไหม เป็นเหมือน Sector Seven จริงๆอะใน Final Fantasy เจ็ดนะทุกคน คืออยากจะบอกว่า ตอนนี้นะฮะจะมี อยู่หลายจุดพอสมควรที่ผมอยากจะเข้าไปสำรวจนะเนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะเนื่องจากเป็นจุดที่สมัยเด็กๆเนี่ยผ่านประจำนะครับสมัยที่ไปเรียนโรงเรียนนะฮะในช่วงประถมในช่วงอนุบาลอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นสถานที่ที่ ตั้งแต่เด็กอ่ะผมเห็นเป็นยังไงนะฮะปัจจุบันก็เห็นเป็นอย่างนั้นเว้ยทุกคน คือผมเชื่อว่าทุกคนมาเส้นลาดพร้าวนะ ต้องผ่านอันนี้แน่นอนนะฮะนี่ครับเป็นคลองครับทุกคนเห็นปะ เนี่ยเป็นคลอง เป็นสะพานข้ามคลองครับแล้วก็อันนี้จะตีเข้าไปนะครับข้างหน้านั้นเป็นสะพานสองนะครับทุกคน แล้วก็นะครับบริเวณนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าภาวนานะทุกคนเห็นไหมจะมีชุมชนไว้ทุกคนนะครับชุมชนลาดพร้าวสี่สิบห้าเห็นปะ เออเนี่ยนะ ก็ จะประมาณว่านี่มีเด็กโบกมือให้ผมด้วย <laughs> นะฮะก็ เพื่อนๆ คงสงสัยนะว่าข้างในมีอะไรนะครับข้างในมีอะไรเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันให้ครบๆเลยว่าภายในชุมชนลาดพร้าวสี่สิบห้านั้นมีอะไรบ้างอยู่ด้านในนะก็นะครับ ติดตามช่องพี่เปล่า ติดตามเปล่าติดตามนะ <laughs> เนี่ยฮะ เนี่ยเป็นชุมชนที่เข้าไปบริเวณด้านในนะ เออ คือ ผมอ่ะไม่เคยเข้ามาก่อนนะครับก็เดี๋ยวว่าจะลองเข้าไปดูและก็เชื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่เส้นลาดพร้าวก็ไม่เคยเข้าเช่นกันนะครับมาที่ตรงจุดนี้ครับอันนี้คือคลองบางซื่อนะฮะทุกคนคลองบางซื่อนะซึ่ง ผมเนี่ย ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรเว้ยซึ่งเพื่อนๆทุกคนนะที่ผ่านเส้นลาดพร้าวนะผมก็เชื่อว่า ไม่มีใครเข้ามาเดินแน่นอนนะ ในสถานที่แห่งนี้นะก็คือ ผมอยากรู้มากว่าซอยนี้ไปทางไหนทะลุที่ไหนแล้วก็นะครับ เห็นว่านะฮะเป็นซอยที่สามารถทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะฮะซึ่งค่อนข้างจะยิงยาวเข้าไปข้างในแล้วสองข้างทางนะทุกคนผมจะบอกเลยครับว่าเหมือนอะไรรู้ไหมฮะ เหมือน Sector Seven ใน Final Fantasy เจ็ด เว้ย อันนี้เรื่องจริงเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะฮะว่าเป็นยังไงซึ่งตอนนี้ผม เข้ามาในบริเวณต้นซอยนะจะมีร้านชำซึ่งเป็นร้านชำเก่าแก่นะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับร้านนะครับที่เปิดมานานแล้วยังฮะ
ประมาณ ห้าสิบ ปี ห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
อ่า เป็นบ้านหลังแรก
สมัยก่อนพี่ขายของมาตั้งตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมฮะ
ๆเป็นน้าขาย
เป็นน้าขายใช่ไหมฮะเป็นร้านชำเลย
ร้านชำขายของ
แล้วตอนนั้นนี่เป็นเกี่ยวกับขนมอะไรไหมพี่
ก็มีขน
พวกกาก้าคำคำอะไร
ขนมเด็กอ่ามีตรงนั้นนะฮะ
มีใช่ไหม
เกิดมาก็มี เดี๋ยวเจอแล้ว
ตอนนั้นก็คือขายอยู่บริเวณตรงนี้เลย
น้าจะขายตรงบริเวณนี้
อืมดูนะฮะคลาสสิกมากนะทุกคน
อันนี้มันขยับออกมาหน่อยเมื่อก่อนจะเป็น
อืม เนี่ยฮะอันนี้อันนี้ตู้ตู้เดิมไหมพี่
นี่ผมมาทำใหม่ ตู้เดิมเนี่ยมาขัด ผมมาทำใหม่ไง
อ๋อก็คือขัดทำใหม่ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
สมัยสมัยก่อนเราก็ยัดพวกขนมไว้ในตู้พวกนี้นะพี่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็ราว ราวเก่า
ดู ดูดิขนมแบบคลาสสิกมากนะฮะคือสมัยก่อนก็เราก็กินอะไรพวกนี้กันนะฮะ เออแล้วพี่พอรู้ไหมครับว่าซอยนี้มีประวัติสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไงแบบไหนบ้างนะพี่
มีพระพายเรือบิณฑบาต
ครับ
จะเป็นพระบิณฑบาต พายเรือบิน
อืมก็เป็นชุมชน
น้ำใสอ่าฮะ
ชุมชนริมคลอง
ริมคลอง
โอ้น้ำใสด้วย
น้ำจะน้ำใสกว่านี้ มีปลา
มีปลาแต่ก่อนคือเส้นลาดพร้าวนี่คือแบบธรรมชาติดีมากนะพี่
ธรรมชาติดีมาก
อืม แต่ผมเสียดายเพราะว่าแต่ก่อนผมยังเด็กอ่ะแล้วผมขับรถผ่านประจำแต่ไม่รู้ว่าในซอยนี้มีอะไร
อ่าฮะ
เดี๋ยววันนี้จะลองเข้าไปดู
เมื่อก่อนจะมี
<laughs> อืม
มีโรงงิ้วด้วย
โรงงิ้ว
อะไรนะ
อยู่ภายในนี้เหรอฮะ
อยู่ในเนี้ย ตรงหัวโค้งนี่แหละ วันนี้มันหมด หมดไปแล้ว โรงลิเก โรงงิ้วอะ
โอ้เป็นโรงงิ้วเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก
เล็กๆใช่เล็ก
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเห็นว่าเป็นแบบอยู่ริมคลองเลย
ๆ ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือมีรถวิ่งผ่านเข้าออกตลอดนะครับ
เป็นชุมชนริมคลอง
เป็นชุมชนริมคลองอันนี้ไปทะลุไหนได้บ้างครับ
ริมน้ำ วัดลาดพร้าว
วัดลาดพร้าวใช่ไหมโอ้ก็ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่เลยอันนี้เปิดมาห้าสิบกว่าปี
เปิด เริ่มต้นเลยเนี่ย มีซอยบ้านหลังเนี้ย
บ้านหลังนี้คือต้นซอยคือ
ต้นต้นมาเลยอ่าใช่
มาก่อนเขาเพื่อนเลย
เป็นน้า เป็นน้า เป็นนายทหาร
อืม น้าเป็นนายทหารใช่ไหมครับ
แล้วไปทำบ้านเช่าในนี้ก็ เติบโตไปเรื่อย
อ๋อ ครับผม ก็ถือว่าผู้คนรู้จักกันร้านนี้
ๆ รู้จักกันนะฮะ
ครับผมขอบคุณมากๆอืม
ก็จะมีต้นตำปูใหญ่อีกหลังหนึ่ง บ้านเราเก่าแก่
ต้นต้นก้ามปูใช่ไหมฮะ
กลางซอย
กลางซอย
ต้นใหญ่มาก
เป็นต้นไม้
ต้นไม้กระปูอ่ะ ต้นกำปู
โอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันดูเลย
ลองเดินเข้าสำรวจดู
ครับผม
เจ้าของบ้านอาจจะจำไม่ได้แล้วเป็นรุ่นเก่า
ครับ อ๋อ
หลงแล้วแหละฮะ
หลงแล้วใช่ไหม แต่ว่าก็ยังมีความทรงจำของเด็กๆอยู่นะฮะ
มี ใช่นั่นต้นกำปูใหญ่
อืม ครับ
นั่นก็ประมาณหก ห้าหกสิบปีแล้ว หกสิบปีแล้ว
ห้าหกสิบปีเลย โคตรเด็ดเลยครับทุกคน
ลองมาเข้าไปดูเลยฮะ
<laughs> ช่องเรโทรนะฮะวันนี้เราต้องมาสำรวจกันดูนะฮะว่าข้างในมีอะไรนะครับก็ขอบคุณพี่มากๆครับสำหรับการให้ข้อมูลนะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดูนะครับสำหรับซอย
ครับ
เป็นตรอกนะทุกคนเข้าไป เข้าไปดูกันว่ามีอะไรนะครับ ก็เป็นเหมือนบ้านเรือนนะครับภายในนะทุกคน นี่มีทางโค้งทางขึ้นนะด้านบนคือผมเข้ามาในนี้นะผมนึกอะไรรู้ไหมฮะนึกถึง Sector เซเว่นนะครับที่อยู่ใน Final Fantasy เจ็ดครับทุกคนเนี่ยดูดิเห็นปะ เนี่ยฮะ Sector เซเว่นเลย นะฮะ นี่เป็น ชุมชนเก่าแก่เลยนะสมัยก่อนแล้วก็ บ้านแต่ละหลังทุกคนดูครับบ้านไม้หมดนะครับ นี่ บ้านไม้หมดทุกหลังครับ แล้วตอนนี้ฝนจะตกแล้วเว้ย ฝนจะตกแล้วทุกคน นะฮะ เป็นเหมือน Sector เซเว่นจริงๆอ่ะคือ ใน Final Fantasy เจ็ดนะทุกคน เหมือนฝนจะมาว่ะ อืม
เขาจ่ายเงินบนรถตอนขากลับ
ใครเป็นคนจ่ายพี่นวลจ่ายป่ะ งั้นเอ็มก็ต้องไปด้วยเดี๋ยว
คือเป็นชุมชุมชนที่แบบต้องบอกว่า มีความเก่าแก่เนี่ยยูยูฮากุโชครับทุกคนเห็นปะเก่าแก่มากเลย
เกลที่อยู่อยู่อยู่กับมันเนี่ย นอนห้องเดียวกับ
เอาละเราจะปั่นไปเรื่อยๆ <laughs> ทุกคน
นอนอยู่ด้วยกันเนี่ย
ดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับบ้านนี่คือเก่ามาตั้งแต่สมัย สามสี่สิบ ปีแล้วป่ะครับ
ใช่ค่ะ
พอเว้ย
ร้อยปีเลยเหรอ
กล้าแล้วเว้ย
อันนี้เขาปรับปรุงใหม่เยอะแล้ว
โอ้
เมื่อก่อนเป็นบ้านไม้ถูก
เนี่ย บ้านไม้ผุๆใช่ไหมอันนี้ปรับปรุงใหม่แต่ก็ยังเป็นแบบโครงเดิมอยู่ใช่ไหมพี่
ๆใช่
คือผมอะไม่ไม่เคยเข้ามาเลย <laughs> แต่ว่าเป็นคนเป็นเป็นคนลาดพร้าวเนี่ยแหละครับ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน อ๋อ
แต่ว่าขับรถผ่านประจำวันนี้มาทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับพวกยุคยุคเก้าสิบอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ
ครับดูแล้วในนี้แบบบ้านเรือนไม่ค่อยเปลี่ยนมากเท่าไหร่ก็เลยลองเข้ามาดู นะ
เปลี่ยนเยอะเมื่อก่อนเป็นไม้
เป็นไม้เหรอพี่
อันนี้เขาเทปูนทำเป็นปูนใหม่
อันนี้ก็เทปูน อืม
เนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายไปอะดูไปเออะ
ครับ
เรื่อยๆเลยของบ้านบางทีบ้านสมัยเก่านั้นก็มีอยู่
ครับผม
พูดถึงเขาเลี้ยวซ้ายอ่ะเธอเจอของบ้านเก่า
บ้านเก่าๆใช่ไหม
ถ้าเลี้ยวขวามันจะออกถนนใหญ่มันนิดเดียวแล้วบ้านก็เก่าเก่าพังแล้ว
ครับ ครับ
ๆน่าเลี้ยวซ้ายไปเถอะเจอ
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวลองเข้าไปดู
แยกก็เลี้ยวซ้ายเลย
ครับผม นี่ฮะทุกคนนะครับเนี่ยบ้านเก่าแก่มากนะครับสวัสดีครับ เนี่ยเด็กๆเยอะแยะเลย บ๊ายบายเร็ว
ใครก็ถ่าย
<laughs> อ่า
ช่องไหนคะ
JinnyRetroGame จ้า รู้จักเปล่า <laughs> อ่า เอาละฮะ นี่ฮะอันนี้ตอกเติกนะฮะเข้าไปมีบ้านนะครับ ขอบคุณครับ อ่า นี่ทุกคน บ้านเก่าครับ นี่ฮะ เอาละฮะเรายังคงเข้าไปนะครับลึกเข้าไปเรื่อยๆนะสำหรับตอกนะครับทุกคนดูนะฮะ นี่ฮะเรากำลังเดินทางกันเข้าไปภายในนะฮะ ที่ต้องบอกว่าเป็นถนนยาวไปเรื่อยๆนะครับ ถึงเกือบหนึ่งกิโลนะทุกคน ซึ่งเป็นชุมชนเลียบคลองลาดพร้าวนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะว่าเมื่อกี้อินเสิร์ตข้อมูลมาแล้วก็คือเลี้ยวซ้ายเราจะสามารถที่จะไปที่วัดลาดพร้าวได้นั่นเองนะฮะทุกคน นะครับ ก็ บางหลังยังใช้ทีวีจอนูนอยู่เลยทุกคน บางหลังยังใช้ทีวีจอนูนเว้ย แล้วตอนนี้ก็คือผมเข้ามาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวมีลูกแมวนะฮะทุกคน ลูกลูกแมวเหมียวนะฮะแล้วก็มีบ้านเรือนต่างๆอยู่เต็มไปหมดเลยฮะทุกคน นะครับ สวัสดีครับ ครับ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปวัดลาดพร้าวได้ใช่ไหมพี่
เลี้ยวซ้าย อ่าครับผม
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ คือเราจำเป็นต้องใช้จักรยานนะทุกคนเราจะเดินเข้ามาสำรวจนี่ค่อนข้างไกลครับสำหรับการมาตอกที่นี่นะ เรียกว่าตอกไดอะกอนยังเรียกพี่เลยนะ <laughs> เพราะว่าไกลนะครับไกลมากนะครับอันนี้มีทางแยกนะครับทุกคนอันนี้ทางแยกออกไปทางถนนถนนเส้นลาดพร้าวแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายนี่เราจะออกไปทางเส้นเอ่อเลียบคลองลาดพร้าวเพื่อที่จะไปทาง วัดลาดพร้าวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตรงไปก่อน ตรงไปก่อนนะครับ เอาละฮะ โทษนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นชุมชนเก่าแก่นะทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปพาเดินเข้าไป สวัสดีครับ ครับผม ครับผม ครับ คือยังคงใช้แบบวิถีชีวิตเก่าๆอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมหลบมอไซค์นิดนึงไปได้ไหมครับอ่ะ ไปเลยครับ เนี่ยเข้ามาแล้วทุกคน ครับ อ่ะเราจะเลาะไปเรื่อยๆครับ เลาะไปเรื่อยๆ เนี่ยทุกคนดูบ้านดิ ดูบ้านครับ คือบ้านแบบโบราณแบบสมัยก่อนเลยแล้วนู่นเป็นคลองนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยมีปลาออกมาว่ายเลยฮะ เนี่ย โอ้มีร้านชำกลางซอย นี่เป็นร้านชำนะ โอ้โหตู้เนี่ยเป็นตู้เก่า เก่าแก่สวัสดีครับ นี่ฮะเป็นร้านชำกลางซอยนะทุกคนนี่ ไม่น่าเชื่อว่าในนี้จะมี ร้านชำ ครับผม อันนี้ทะลุไปวัดลาดพร้าวได้ใช่ไหมครับ
ลาดพร้าวจ้ะ
อันนี้ขอถ่ายนิดนึงได้ไหมครับ โอ้โหคลาสสิกมาก
เลี้ยวขวาแล้วขึ้นสะพาน
อันนี้เปิดมาเก่าแก่ขนาดไหนแล้วพี่
ใช่
กี่ปีแล้วฮะ
โหหลายปีมาก
หลายปี พอจะประมาณปีได้ไหมครับ ประมาณสักกี่สิบปี พอ เลยเหรอ
จนไม่รู้จนพ่อตายแม่ตายพี่ตายหมดแล้วเนี่ย
อืม ครับ ก็คือเป็นชุมชนที่อยู่มานานมากๆใช่ไหม
ใช่อยู่นานมากแล้ว
ครับ คือตั้งแต่ผม ตอนเด็กๆอ่ะผมก็เห็นซอยเนี้ย
เหรอ
นี่เข้ามาครั้งแรกในชีวิตนะ
อ๋อ
ไม่เคยเข้ามาเลยฮะ เออ ก็
แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นดิน
ครับ เป็นดินหมดเลยใช่ไหมฮะ
อ่า แล้วก็มาเป็นสะพานสองสองแผ่น
ครับ ครับ ฝนจะมาแล้ว แต่ก่อนตรงนี้เป็นดินเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นดิน
อืม แล้ว
ดินแล้วก็มาทำสะพานไม้สองแผ่น
สะพานไม้เหรอฮะ
อ่า แล้วก็เดินกันไปเนี่ยสองแผ่นกระดานเนี่ย
อืม ครับ อืม
น้ำท่วมก็เดินบนสะพานน่ะ
เป็นสะพานไม้
แล้วก็จนมา
คือ คือผมเข้ามาแล้วผมนึกถึง นึกถึงแบบ ฟีลแบบสมัยก่อนนะ แบบว่า
อ๋อ
เอ่อ สมัยที่แบบมีบ้านสองฝั่งอะไรเงี้ย แต่เข้ามาดูทุกคนแบบรู้จักกันหมดนะ
อ๋อ เคยเข้ามาแล้ว
ยิ้มแย้ม ผมครับ ผมยังไม่ ยังไม่เคยเข้ามาครับ ผมเข้ามาแค่ต้นซอย เดี๋ยวจะลองปั่นไป
อ๋อ
ทะลุฝั่งนู้นดูครับ ครับผม
ตอนนี้ก็เลยมา เนี่ยได้แค่เนี้ย
ครับผม ขอบคุณมากๆครับ
แต่ไม่รู้จะไล่ตอนไหนก็ยังไม่รู้
ขอบคุณมาก เอาล่ะทุกคนเราจะตรงกันต่อไปครับสำหรับการได้ข้อมูลนะทุกคนดูประตูนะฮะ นี่ โหประตูบานพับทุกคน
สามพันสี่ไม่เคยเบิกเลยไปเบิก
เออ ขอสอบขอบคุณครับโทษครับ
มีในสมุดอ่ะ เป็นลายเซ็น
คือ คือไม่ต้องไปไหนไกลทุกคน อยู่ลาดพร้าวนี่ก็คือมี feel แบบยุค เก้าสิบ นะให้เราได้เห็นนะ คือเป็นสถานที่ที่ต้องบอกว่านะครับ มีความเป็นยุค เก้าสิบ ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นความทรงจำของเด็กๆ หลายๆคนเลยนะ เห็นไหมเห็นคลองไหมทุกคน เห็นคลองไหม เออ เอาละเราจะปั่นกันต่อไปนะ ฝนจะมาแล้วทุกคน ผมว่าตกแน่ว่ะ เออ นี่ฮะ โอ้โห เฮ้ย คลาสสิกว่ะ สวัสดีครับ บ้านไม้ยังอยู่ครบเลยครับ โหย อันนี้เป็นร้านชำกลางซอยนะทุกคน
ค่ะ
ครับ <laughs> เปิดมานานยังครับพี่ ตรงนี้เปิดมานานยังครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหมฮะ โอ้นี่ผมกำลังจะปั่นไปไม่เคยเข้ามาในซอยนี้ฮะ
ค่ะ มันออก
ทะลุได้ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ครับผม
ออกภาวนาได้ ออกวัดลาดพร้าวได้
ครับ
ไปวังไปวังหินน่ะทะลุวัดลาดพร้าวอะค่ะ
อันนี้ อ๋อ
แล้วจะไปไหนคะเนี่ย
อันนี้เป็น ผมจะไปวัดนี่แหละครับ พอดี พอดีไป ไปคุยกับพี่ที่เป็นร้านชำหน้าปากซอย
อ๋อ
ครับผม ก็เข้ามา
ร้านพี่
ใช่ใช่ครับเห็นบอกว่าทะลุได้แต่ผมปั่น
ทะลุได้ค่ะ
มานานพอสมควร
ตรงไปขึ้นสะพานมันจะมีสะพานสูงอยู่
ทางนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปกันต่อ
วังหินแล้วก็ช่วยช่วยสี่อะไรเงี้ย
อ๋อครับผมขอบคุณมากนะฮะ เอาละเราปั่นกันต่อนะทุกคน เป็น Sector Seven ที่ยังคงมี มีมีความเป็นยุคเก้าสิบมากๆครับบ้านไม้ทั้งนั้นเลยครับทุกคนเห็นไหม อืม เนี่ยฮะ เหมือนฝนจะมาว่ะทุกคน ฝนเหมือนจะมานะ เออ เดี๋ยวลบกัน โอเคครับ โอเค ไป เราจำเป็นต้องปั่นแล้วนะฮะตอนนี้เพราะว่าฝนจะมา ช้าไม่ได้แล้วนะฮะ โอ้โหเป็นชุมชนที่แบบ ทำให้เรานึกถึง นึกถึงวัยเด็กเลยนะ ในนี้นะ ไม่เคยเข้ามาเว้ยทุกคน ลองเข้ามาดูสักครั้งหนึ่ง <laughs> ทางแคบมากแล้วสวนกัน โทษนะครับ ได้ไหม โอเคปั่นกันต่อนะครับคือฝนจะมานะต้องรีบไปละ เหมือนฝนจะมาทุกคน ครับ ฝนมาแน่ผมบอกเลย เรียกว่าเป็นตรอกไดอะกอนเลยก็ว่าได้นะทุกคน ตรงเนี้ย ดูกันไปก่อนนะทุกคนว่าเราจะไปทะลุไหนกันได้นะ นี่ฮะ นี่น่าจะเป็นโรงงิ้วที่บอกว่าเป็น เคยเป็นโรงงิ้วอยู่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นปะที่อินเสิร์ตมาตอนช่วงที่เราไปคุยกับร้านชำนะฮะ ด้านหน้าซอยผมว่าอันนี้คือโรงงิ้วแน่เลย อ่ะโอเค ไม่เคยเข้ามาก็ลองเข้ามาดูครับตอนนี้เราเจอร้านชำเนี่ยประมาณ สามสี่ ร้านอยู่ภายในซอยนะ ก็หิวอะไรก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปซื้อเซเว่นหน้าปากซอยนะก็ซื้อร้านชำเนี่ยเรามาทะลุซอยไหนวะ โอเค นี่ไงเจอแล้ววัดลาดพร้าวครับทุกคนเห็นวัดปะ เจอวัดแล้วครับ อ๋อมาทะลุตรงนี้นี่เอง เออทะลุตรงนี้นี่เองเพิ่งเห็น เอาล่ะเดี๋ยวเราเดินเท้ากันไปตอนนี้นะฮะ เดินเท้ากันไป สำหรับชุมชนเก่านะครับ เฮ้ย ทุกคน คือ ผมยังเห็นนกแบบ ดูดินกกระยางเห็นปะ มาหาปลามีปลาด้วยเหรอวะ ดูดิเห็นไหมทุกคน นี่ฮะแล้วชุมชนจะเป็นแบบนี้นะฮะชุมชนริมน้ำที่เรา ถ่ายคลิปมาเมื่อสักครู่นะเนี่ยฮะแล้วเส้นลาดพร้าวจะอยู่ตรงนู้นนะฮะที่ผมปั่นเลาะมาเรื่อยๆนะครับทุกคน อันนี้เป็นเส้น ที่จะไปวัดลาดพร้าวนะทุกคนเห็นปะ แล้วเป็นชุมชนที่ผมเชื่อว่า มีเด็กๆนะฮะในยุคเก้าสิบและมีความทรงจำ ที่ดีๆนะฮะอยู่ภายใน ภายในสถานที่แห่งนี้เยอะนะเนี่ย ที่เป็นชุมชนริมคลองเนี่ยครับ นี่คือ Sector เซเว่นของ Final Fantasy เจ็ด เลยฮะผมเข้าไปนี่ได้ feel นั้นมากนะครับ ได้ feel นั้นมาก แล้วก็ผู้คน ที่นี่เป็นมิตรมากๆครับแล้วก็ยิ้มแย้มนะฮะสำหรับชาวลาดพร้าวนะ ผมก็เป็น <laughs> ผมก็เป็นเด็กลาดพร้าวนะตั้งแต่น้ำยังใสนะฮะเออมาทะลุวัดลาดพร้าวแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเข้าไปในชุมชนลาดพร้าวสี่สิบห้านะฮะเพื่อกลับไปเส้นลาดพร้าวเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้นะผมมา insert ซอยนี้ให้ทุกคนได้เห็นเลยว่านะครับชุมชนแห่งนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็เข้ามาสำรวจกันว่านะครับ คือผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยเข้ามานะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เอาละค่อยๆไปนะครับทุกคน <laughs> เนี่ยบ้านเรือนนะฮะ ยุคเก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะครับในนี้มีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากครับทุกคนหลังจากที่เราเข้ามานะ มีความเปลี่ยนแปลงน้อยมากครับ ซึ่งดูจากสิ่งปลูกสร้างต่างที่ได้สร้างขึ้นข้างในเนี่ยผมดูรู้เลยครับ เก่ามากนะครับเก่ามาก เนี่ย โอเค นะครับ อ่ะขับกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะไปทะลุฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับทุกคน ไปทะลุอีกฝั่งหนึ่ง รถขายไอติมเข้ามาข้างในนะครับ นี่ฮะ เนื่องจากฝนจะตกนะฮะตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้ว ขออนุญาตครับ ครับ <laughs> นี่ฮะชุมชนด้านในนะครับ ครับ
ชายไปไหนเว้ย
โอ้โห อยากถามมีขนมเก่าๆเหลือบ้างไหมฮะเออ
หนอนอยรถเอ้ย โอ้ย
โทษครับ
คอยหลบรถตลอดเลย
โทษครับ
แล้วมีกล้องเนี่ยกล้องไฟส่งด้วย
นี่ฮะ โอ้โหคลาสสิกทุกคน หลังจะเข้ามานะฮะคลาสสิกมากๆเลย ด้านในนะฮะ อ่าอันนี้ตรงไปเป็นทางออกนะ เมื่อกี้เรา มาจากทางทางด้านขวานะทุกคน เนี่ยเรามาจากทางนี้นะตอนนี้เราจะไป ตรงไปทางนี้นะครับเอาล่ะเราจะตรงไปทางนี้นะฮะทุกคนเมื่อกี้เรามาทางนี้ละเดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไงทางออกทางนี้นะ เนี่ย มีอะไรบ้างตรงจุดนี้พามาดูทุกซอกทุกมุมกับ ซอยนี้นะมีร้านขายอาหารตามสั่ง เมนูตามนี้เลยข้าวผัดหมูไก่มีครบเลยฮะ ครับ ร้านเปิดมานานยังพี่
อ๋อเปิดมาปีกว่า
ปีกว่าใช่ไหมครับ อืม นี่ครัวป้าป้อมสุดานะครับ นี่ อยู่ภายในซอย เข้ามา เดี๋ยวผมต้องเดินขึ้นละ นี่ฮะเก้าอี้คลาสสิกจริงๆ เดินขึ้นละ
คืนนี้
ครับ สะพานข้ามคลองครับ feel นี้คือ ไม่เคยมี feel นี้แบบในย่านลาดพร้าวเลยนะจริงๆนะมีเรือด้วยทุกคนดูดิ เห็นไหม เอาละฮะ อันนี้เป็นต้นไม้นะครับนี่ ปึ๊บลงปึ๊บปึ๊บ เอาล่ะ จะไปทะลุตรงถนนลาดพร้าวนะทุกคน เราก็จะเข้าไปตามตรอกนี้เลยนะฮะเรื่อยๆเลยนะฮะโอ้โหนี่บ้านไม้แบบสวยมากเลยทุกคนเห็นปะ บ้านไม้นะครับ นี่คือตอกอย่างแท้จริง <laughs> ตอกแท้จริงครับบอกเลย ฝนจะมาแล้ว นะฮะ ฝนจะมาแล้ว ปั่นไปเรื่อยๆ เนี่ยฮะ บ้านไม้ริมคลองนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นคลองลาดพร้าวเหมือนกันนะทุกคน ครับ โอเค จะออกมาหน้าปากซอยแล้วทุกคนนะฮะนี่เป็นกราฟฟิตี้นะ ก็น่าจะเป็นผลงานของน้องๆหรือเปล่ามาวาดนะครับทุกคน นี่ อ่านี่นะครับ ชุมชนลาดพร้าวสี่สิบห้านะครับทุกคน เราก็มา จนถึงจุดสุดท้ายแล้วนะฮะที่เราจะมากันในวันนี้นะตอนนี้ก็ราวๆประมาณ หกโมงสิบแปดนาทีนะทุกคนแต่ว่าฝนใกล้ตกเว้ยก็เลยแบบดูครึ้มๆไปนิดนึงนะฮะก็มาทะลุฝั่งนี้เรียบร้อยวันนี้คลิปนี้ผมทำให้แล้วนะมีคำตอบให้ทุกคนแล้วนะว่าสำหรับการผ่านเส้นลาดพร้าวเนี่ยนะฮะข้างในมีอะไรวันนี้ผมพาเข้าไปชมทุกซอกทุกมุมให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JinnyRetroGame ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาละบ๊ายบายไปแล้วหนีฝน